けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับเกรวินประกายแสง NuTTy นะฮะอยู่ใน ID ที่ชื่อว่าบาร์บี้นะครับเซิร์ฟ341 ครับ น้องเขาบอกว่าศึกดวลปีศาจนี่โคตรมันฮะมันจริงๆว่าด้วงเขางัดกันมันจัดๆฮะนี่ฮะด้วง4ดาวอาชุราคาบุโตะครับเฮ้ยไม่ใช่ด้วง5ดาว4ดาวม่วง โอเคนี่ฮะเลือด9ล้าน3นะฮะผมไม่พาไปดูของอะไรมากพาไปดูศึกดวลนี่แหละฮะน้องเขาบอกมันทุกแมตช์มันทุกแมตช์ครับแต่ผมจะให้ดูตั้งแต่รอบ 8 ทีมสุดท้ายรอบ4ทีมสุดท้ายและรอบชิงชนะเลิศนะครับเจอคุณมิราเคิลในรอบชิงนะโอเคไปเราไปดูกันครับว่าจะสุดขนาดไหนน้องเขาจัดทีมประมาณไหนไปดูกันครับลุยครับ ปึ๊บมา โอเคมีโซนิกเกรวิน buff ความเร็วให้ด้วงด้วยนะโอเค ไปครับ มาครับฝังสิ่งเงาเปิดมาก่อนเลยครับ ที่ด้วงครับ บาร์บี้นี่ speed เร็วจัดๆนะ ยุงแดงไล่โจมตีโอ้โหด้วงไปหวานเลยเหรอโอ้แล้วด้วงสะท้อนมาโซนิกตายเหมือนกันเกวินก็ตายนะครับโอ้โหด้วงครับงัดไปจังหวะนี้ครับ ระบำข้างพินาศไปที่6,900,000นะโอ้โหนี่ฮะยังกิกกี้โบลอยังรับแรงกระแทกได้อยู่ฝังสีเงาคืนกลับมาครับใส่ด้วงครับจังหวะนี้ปึ๊บมาเฮ้ยแล้วฝั่งบาร์บี้ไม่มีโบลอสโอ้โหด้วงแบบจัดๆนะจังหวะนี้ ระบำข้างพังพินาศไปครับสวนคืนกลับไปที่โซนิกฝั่งตรงข้าม6ล้านเรียบร้อยครับ แล้วนี่ฮะรับแรงกระแทกระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลมาด้วงยืนได้ไหมแล้วยุงแดงไล่โจมตีมาอีกทีนึงสะท้อนกลับไปแล้วระบำคลั่งพินาศครับมาครับ ปาดมาจังหวะนี้6,800,000เรียบร้อยฮะสะท้อนกลับไปแรงจัดๆฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆไม่มีโบล้อนะเนี่ย เอาละครับ turn ที่2ครับสู้กับคุณทรัมป์ครับไปครับ มาครับโอเคฝั่งนู้นเขามีกิกกี้โบลอสนะ2ตัวด้วยนะเฮ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าฝังสี่เงาครับใส่เกวินครับ speed ได้เปิดก่อนครับจังหวะนี้ ปึ๊บมาแล้วยุงแดงไล่โจมตีไปที่เกวินเกวินเกือบไปหวานแล้ว แล้วเกวินไล่เตะไปที่โบลอสครับเอาละครับลูกเตะวิวสลาตันครับไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้ stun โบลอสไป สวยครับสวยยุงแดงไล่โจมตีไปที่ด้วงครับเอาละครับเอาแต่เขาไม่มีด้วง2เขาไม่มีด้วง2โอเควัดกันเลยวัดกันเลยว่าใครมีโบลอสหรือใครมีด้วงจะเหนือกว่ากันนี่ฮะระบำข้างพินาศถ้า3,200,000ยุงแดงไล่โจมตียุงแดงครับแล้วเกวินไล่เตะไปที่โบลอสอีกครั้งหนึ่งครับ เกวินไล่เตะคืนกลับมาโอ้โหเกวินไปหวันเลยฮะนี่ฮะการที่ไม่มีกิกกี้โบลอสรับแรงกระแทกแรงจัดๆขนาดนี้นี่เองยุงแดงไล่โจมตีไปที่ด้วงครับสะท้อนคืนกลับไปไหมเดี๋ยวต้องระบำข้างพินาศสวนคืนกลับไปก่อนครับก่อนที่มี damage Damage สะท้อนฮะระบำข้างพินาศไปครับ6,200,000แล้วสะท้อนคืนกลับไป แล้วกิกกี้โบลอสสวนคืนกลับมาคือแรงจัดๆฮะระบำข้างพินาศสวนคืนกลับไปครับบ้ามาจังหวะนี้7 ล้านนะโอ้โหแล้วสะท้อนโคตรแรงฮะโอ้โห สะท้อนนี่ สะท้อนสะใจจริงๆนะลูกเตะวายุสลาตันแล้วยุงแดงไล่โจมตีสะท้อนกลับไปตายเลยฮะ โอ้โห ความสุดยอดของการสะท้อนนี่มัน โห มาครับเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศครับ มาครับโอ้โหแล้วฝั่งนู้นจัดเต็มฝั่งนู้นจัดเต็มครับคุณมิราเคิลครับอ๋อแต่ passive พิเศษขั้น2ของโบลอส เอ้ย passive พิเศษของโบลอสฝั่งตรงข้ามมีแค่ passive เดียวนะฝังสี่เงาไปเกวินไปหวานเลยค่ะระบำข้างพินาศมาครับจังหวะนี้ได้เปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วระบำข้างพินาศใส่เกียโร เกียโรครึ่งหลอดยุงแดงไล่โจมตีไป แล้วเกวินไล่เตะไปที่โบลอสกิกกี้โบลอสจะระเบิดแล้วลูกเตะวายุสลาตันมาครับไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้ stun ไป3ตัวยุงแดงไล่โจมตีโอเคเกวินไล่เตะ แล้วรับฝังสีเงาใส่ด้วงครับจังหวะนี้ด้วงรับแรงกระแทกอยู่ ยุงแดงยังติด stun อยู่ไม่มีการไล่โจมตีระบำข้างพินาศสวนคืนกลับไปพร้อม damage สะท้อนฮะ6 ล้านแล้วสะท้อนคืนกลับไปตายหมดฮะ โคตรเอาฮะการสะท้อนนี้ โอ้โหระบำข้างพินาศครับสวนคืนกลับไปไม่มีกิกกี้โบลอนแล้วใช่ไหมไม่มีกิกกี้โบลอนแล้วบ้ามาจะตายจะตายให้ได้ คิวบิกพังทลายครับฮุบมาฮุบฮุบ ฮุบตัดเลือดกันไปตัดเลือดกันไปยุงแดงไล่โจมตีครับ แล้วระบำข้างพินาศสวนคืนกลับมาครับฝั่งตรงข้ามครับคุณมิราเคิลครับระบำข้างพินาศสวนคืนกลับมาบ้ามา4,400,000แล้วสะท้อนแรงจัดๆยุงแดงไม่มีลูกไฟใช้ไล่โจมตีธรรมดาระบำข้างพินาศสวนคืนกลับมาครับสมเป็นด้วงรอบชิงฮะด้วงรอบชิงนี่มันหัวจริงๆครับ มาครับเข้าสู่เดือนที่2ครับสนามแรงบิดไปแล้วฝังสีเงาใส่ด้วงด้วงจะตายไหมด้วงจะตายไหม7 ล้านด้วงตายเลยแล้วสะท้อนกลับมาเกือบตายเหมือนกันนะโอ้โห ด้วงบาร์บี้นี่โหดจริงๆนะผมชอบมากเลยนะ การสะท้อนอย่างนั้นอะ ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม ดูอีกรอบหนึ่ง ขอดูอีกรอบหนึ่ง ผมจะไม่พากอะไรมากนะขอจับตาดูการสะท้อนนะ นี่เขามีกิกกี้โบลอสพิเศษ passive พิเศษขั้นเดียวนะ ฝังสีเงาใส่ด้วงแล้วยุงแดงไล่โจมตีด้วงโอ้ด้วงไปหวันเลยนะแล้วสะท้อนด้วงฝั่งตรงข้ามกลับมาก็แรงเหมือนกันนะทำให้เกวินโซนิกไปหวันได้เลยนะระบำข้างมีหน้ามาจังหวะนี้ยังติดกิกกี้โบลอสอยู่ยุงแดงไล่โจมตีครึ่งหลอดใช่ไหม เกวินไล่เตะคืนกลับมา ฝังสีเงารับแรงกระแทกเนี่ยเดี๋ยวต้องดูตอนเนี้ย ฝังสีเงามา10 ล้าน10 ล้านยุงแดงไล่โจมตีแล้วระบำข้างพินาศสวนคืนกลับไปพร้อม damage สะท้อนอ่ะ ดูนะจังหวะนี้ระบำข้างพินาศ ปุ๊บมาแล้วสะท้อน damage โบกสะท้อน damage อะไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันยังมีกิกกี้โบลอสรับแรงกระแทกอยู่นะแต่ตอนเนี้ยคือนี่ไงระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยุง โอ้ยังรับแรงกระแทกได้แล้วระบำข้างพินาศสวนคืนกลับไป โบกมาแล้วก็สะท้อนโบกสะท้อนตายหมด โอ้โหสุดจริงนะ ดูความเร็วโซนิกอันดับ1ของเซิร์ฟปะเนี่ย ใช่ไหม
この俺にでかい態度さえ取らなければ。
โซนิกความเร็ว 1263โอเค น่าจะใช่แหละน้องเขาบอกไว้โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้สะท้อนแรงจัดๆเลยนะด้วงไม่ต้องมีโบร้อยก็ชนะนะ ศึกดวลปีศาจไม่มีโบร้อยก็ชนะเอาด้วงตัวเดียวไปงัดใส่คนแล้วมี speed เยอะกว่าก็ชนะได้เหมือนกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณน้องบาร์บี้นะครับที่ส่งคลิปมา ให้ผมได้รีวิวนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ